สวัสดีครับ สบายดีพี่น้องทุกท่านที่เข้ามารับชมเช่นเคยนะครับผม วันนี้วันหยุดเนาะ เสาร์อาทิตย์ บ๊อบก็มีโอกาสขึ้นไปหาหมู่ที่บ้านตะวัน เมืองนาแล แขวงหลวงน้ำทานั่นเองนะครับ จากนี้ไปฮอดพุ้นก็ประมาณ 50 กว่าโลนั่นเองเนาะ ก็ใช้เวลาດົນเติบอยู่เด้ ก็ประมาณชั่วโมงครึ่งนี่แหละ ถ้าว่าขี่ไวก็ประมาณนั้น แต่ขี่ช้าก็ประมาณ 2 ชั่วโมงนั่นแหละ เส้นทางก็โอเคอยู่ครับ แต่ว่าระหว่างชายแดนนาแลกับเมืองหุ่นทางก็บ่ค่อยดีเด้ บ๊อบขึ้นไปคนเดียวครับ ระหว่างทางจะพาทุกคนชมภาพบรรยากาศข้าวไร่เขียวขจีนะครับ แล้วก็มีข้าวโพดของชาวบ้านนั่นเองครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงเก็บเกี่ยวข้าวโพดเนาะ วัดที่เมืองหุ่นน่ะ จะปลูกข้าวโพดหลายที่สุดเลยครับ ระหว่างทางก็จะพาทุกคนชมภาพบรรยากาศธรรมชาติไปพร้อมๆ กันเนาะทุกคน ลุยไปคนเดียวเลยครับ ขี่รถเครื่องนะครับ บ่มีรถยนต์คือคนอื่นเด้ อันนี้ก็คือบ้านน้ำพูนั่นเองครับ บ้านที่น้องซุนมาเอาผัวอยู่ที่นี่นะครับ น้องซุนที่บ่าวเอเคยสัมภาษณ์ เคยลงคลิปก่อนหน้านั้นนะครับ หลายปีก่อนนะครับทุกคน แม้ว่าจะอยู่ชนบท แต่ว่าบ้านเรือนก็แบบหลังใหญ่ๆ ทั้งนั้นเนาะ อันนี้ผู้คนกำลังทยอยกลับจากไร่จากสวนนั่นเองเนาะพี่น้อง เป็นบ้านชนเผ่ากะมุนะครับ แต่ก็เคยขี่รถผ่านไปผ่านมา ยังบ่เคยแวะอยู่บ้านนี้จักเทื่อเลยครับ เส้นทางก็จะขึ้นดอยประมาณนี้ครับทุกคน ขึ้นเนินภูเนินเขาแบบนี้ตลอดเลย แต่ก็โอเค เส้นทางเขาเจ้าแบบแปลงดีแล้ว ขยายหน้าทางให้มันใหญ่กว่าเก่าเนาะ นู่นเมืองหุ่นอยู่นู่นครับ บ้านบ๊อบก็อยู่ทางนู่นครับ ข้างล่างนู่นนะครับ เมืองหุ่นครับ โอ้ ยาวมากครับ เป็นเมืองหนึ่งที่ใหญ่นะครับ อันเนี้ยภูผาแดงครับ ทางนู้นมันจะสูงครับ แต่มาบนดอยดูมันเหมือนว่ามันต่ำๆ ลงอะ แต่ว่าอยู่ข้างล่างดูมันสูงมากครับ ไปต่อกันครับ อันนี้เขากำลังทำถนนอยู่ครับ เทคอนกรีตห้องล้อครับ ห้องระบาย ห้องล้อครับ ก็นั่นก็คือข้าวไร่นั่นเองครับ ที่เขียวขจีอยู่บนภูเขานู่น อันนี้คือบ้านกอนเทยครับ ก็เป็นอีกหมู่บ้านหนึ่งที่เป็นบ้านชนเผ่ากะมุนะครับ ส่วนมากชนเผ่ากะมุจะตั้งบ้านเรือนอยู่ตามสันเขานะครับ อยู่ตามเนินภูนะครับ ทำไร่เป็นอาชีพหลักนะครับ เพราะว่ามันอยู่บนเขา มันต้องทำไร่เท่านั้นนะครับ ทำอย่างอื่นมันไม่มีครับ ต้องทำไร่ปลูกข้าวแค่นั้นเองครับ อันนี้ก็คือเขากำลัง
ข้าวไร่ สวยงามมากครับ
โอ้โห ดูดิ บรรยากาศข้าวไร่บนเขาบนดอยนะครับทุกคน ข้าวกำลังถอกรวงอยู่ครับ โอ้โห ตอนนั้นก็แบบเป็นแค่ดินโลน เป็นภูเขาโลนใช่ปะ ตอนเผาไร่ทีแรกอะ แต่ตอนนี้ โอ้โห เขียวขจี สวยงามมากครับ เดี๋ยวเดือนตุลา หาพฤศจิกก็จะถึงฤดูเก็บเกี่ยวแล้วนะครับ ไปกันเลยครับทุกคน ว้าว อันนี้แหละข้าวไร่บนเขานะครับ ปลูกโดยธรรมชาติ อาศัยแค่น้ำฟ้าน้ำฝนเท่านั้นนะครับ ไม่มีน้ำหล่อเลี้ยงเหมือนกับข้าวนานะครับ ชาวบ้านกำลังทยอยกันกลับบ้านนะครับ เพราะว่ามันเย็นแล้วนะครับ ตอนนี้ก็คือ 5 โมงกว่าๆ แล้วนะครับ ข้าวไร่สุกแล้วเหลืองแล้วครับทุกคน เดี๋ยวก็ได้กินข้าวใหม่แล้วครับ นะ ข้าวไร่บนเขาบนดอยครับ โอ้โห กำลังเขียวเหลืองเต็มภูเขานะครับ เนี่ย เมล็ดมันใหญ่ๆ แบบนี้ครับ รสชาติอร่อยนะครับ รสชาติหวาน มันจะนุ่มเหนียวนุ่มเหมือนต่างจากข้าวนานะครับ โอ้โห สุดยอดมากครับ อันบ้านจัดสรรนะครับ บ้านจัดสรรร่องแคน เมืองนาแล แขวงหลวงน้ำทาครับ ถูกผลกระทบจากการสร้างเขื่อนของจีนนะครับ สร้างเขื่อนน้ำทา 1 นะครับ ไป อันนี้ชายแดนเมืองหุ่นกับเมืองนาแลนะครับ ฟากนั้นก็จะเป็นนาแลนะครับ ทางฟากทางหลังบ๊อบก็เป็นเมืองหุ่นนะครับ อันนี้ก็คือสะพานข้ามแม่น้ำลาวนั่นเองครับ
แล้วครับ เจอกันกับบ่าวเทือนะครับ บ่าวเทือที่ผ่านเนาะ เมืองนาแล แขวงหลวงน้ำทา มาบ่อย ทางแยกเขา บ้านจัดสรร เดี๋ยวมาอีกมาเนี่ย ถึงแล้วครับผม วันนี้บ๊อบจะไปวางตาข่ายดักปลาหรือว่าใส่มองนั่นเองครับ ที่นี่คือที่พักชั่วคราวนะครับ สวนนะครับ ที่เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงสัตว์นะครับ ไม่ใช่บ้านนะครับ มันคือแคมป์ที่พักชั่วคราวนั่นเองครับ เดี๋ยวไปด้วยกันนะครับ ไปกันเลยครับ ไปขึ้นเรือครับทุกคน เดี๋ยวจะไปวางตาข่ายดักปลาครับ น้ำใหญ่แล้วครับ อันนี้ก็คือน้ำห้วยลาวนั่นเองครับ น้ำมันยืงมันใหญ่ขึ้นมา เพราะว่าน้ำทา 1 อะ น้ำมันยืงเข้าน้ำสาขาของน้ำทาครับ ทำให้น้ำห้วยลาวใหญ่ขึ้นครับ ไปกันเลยครับ ตอนนี้ก็คือสมฤทธิ์พาวางลอบครับ มันคล้ายๆกับย่างไก่ครับ ถ้าปลาเข้าไปแล้วแบบมันรันแล้วก็ดักปลาอยู่ในนั้นครับ ปลาใหญ่นะครับ จะเข้าได้ครับ ลุ้นไปนำกันนะครับ ว่ามื้ออื่นจะถืกหรือบ่ครับ เอาล่ะทุกคน ตอนนี้ก็คือสมฤทธิ์กำลังวางตาข่ายดักปลานะครับ ก่อนอื่นก็ต้องมัดซะก่อนนะครับ ต้องมัดเสียก่อนครับ ถ้าไม่มัดเดี๋ยวมันจะแบบเกาะโคนไม้นะครับ ต้องมัดแน่นๆนะครับ มัดใส่ตอไม้แล้วก็ปักใส่นะครับ ไม่อย่างนั้นพรุ่งนี้ไปยามก็ไม่เห็นเลยนะเนี่ย น้ำใหญ่มากครับ น้ำห้วยลาวครับ ขี่เรือลงไปก็จะถึงน้ำทานะครับ จากนี้ไปถึงน้ำทาก็ประมาณ 7-8 โลประมาณนี้ครับ 10 โลน่าจะถึงอยู่นะ มัดใส่เลยครับ มัดแน่นๆ กลัวมันจะหลุดครับ อันนี้คือด่างที่สี่แล้วฮะ มาดูว่าพรุ่งนี้ด่างที่สี่นี้จะถูกหรือเปล่าครับ ขอให้มันๆ ขอให้ถูกนะครับ มาตั้งไกลอะ 50 โลครับ ตะวันค่อยค่ำลงแลง แสงตะเว็นลับขอบฟ้า โอ้โห วันนี้ก็หลับไหลลงมาแล้ว ด่างสุดท้ายแล้วนะครับ เพราะว่ามันมืดแล้ว มองบ่หันอะหยังแล้วครับ มันมืดแล้วครับ ด่างนี้ด่างสุดท้ายแล้วก็จะปิกบ้านครับ วันพูกบ่ฮู้ว่ามันจะถูกหรือบ่ถูกยังบ่ฮู้ครับ ลุ้นไปด้วยกันครับ ป่ะ มาเป็นคนพายข้างหลังนี่ครับ แล้วก็ให้ชมฤทธิ์เป็นคนวางตาข่ายดักปลาครับ ไปกันเลยครับ <laughs> ยาวมากครับ <laughs> ป่ะทุกคน ตอนนี้ก็คือยามเบ็ดครับ <coughs> ตอนนี้คือยามเบ็ดครับ เมื่อกี้ลืมถ่ายตอนใส่เบ็ดครับ ใส่มันก็มืดแล้วครับ วางตาข่ายแล้ว แล้วก็ใส่เบ็ดต่อครับ ตอนนี้ก็คือยามเบ็ดแล้วก็จะกลับบ้านครับ ลุ้นไปด้วยกันว่ามันจะถูกหรือเปล่าครับ ตอนนี้ตี 5 ได้เวลาไปยามตาข่ายดักปลาแล้ว ไปนำกันเลยครับ โอ้ มันมานะครับทุกคน ถูกปลาแล้ว ใหญ่หรือเปล่า นั่น หมานๆ ครับทุกคน ขอให้ได้เยอะๆ นะครับ เพราะว่าวันนี้ก็จะกลับบ้านนะครับ ตอนนี้ก็ประมาณ 6 โมงเช้าครับ โอ้ หมานๆ อีกแล้วครับ ว้าว ดีใจครับ หาของกินแล้วก็แบบได้แบบเนี้ย ก็ไม่เสียเที่ยวครับ อุตส่าห์มาตั้งไกล ได้ของกินไปต้อนแม่ครับ อยู่เมืองຮຸນก็มีเหมือนกันนะครับที่ตลาด แต่ว่าปลาที่ตลาดที่เขาขายอ่ะ มันไม่อร่อยครับ ไม่เท่ากับปลาธรรมชาติอะ <laughs> ไปทำเมนูอะไรดีครับ ก้อย แกง หรือว่าทำปลาส้ม หรือว่าจะทำปลานึ่งก็ได้เนาะ ปิ้งก็ได้ครับ ยามด่างต่อไปครับทุกคน โอ้ บรรยากาศเช้าแล้วครับ บรรยากาศดีขนาดครับ อากาศเริ่มหนาวแล้วนะครับ ขนาดเป็นกลางเดือนกันยานะเนี่ย ด่างนี้ไม่ <laughs> ตาข่ายด่างนี้ไม่ถูกครับ อันนี้ก็ผู้คนกำลังเริ่มไปยามตาข่ายกันครับ ไปยามมองนั่นเองครับ ตื่นเช้ามาก็ต้องรีบไปนะครับ เพราะว่าจะมีเวียกไปงาน <laughs> มีงานไปไร่ไปสวนนะครับ นี่ตาข่ายด่างน้อยครับ หมู่หมานครับทุกคน อันนี้ที่บ๊อบใส่เมื่อวานครับ แล้วก็กางเกงหายครับ <laughs> แกะกางเกงใส่บนเรือ แล้วก็ตอนกลับบ้านหากางเกงไม่เจอเลยครับ แล้วก็นุ่ง กกน. กลับบ้าน <laughs> ได้ปลาตะเพียนครับ ปลาตะเพียนน้อยครับ ว้าว ว้าว ถูกเยอะจังครับ แต่เสียทีเป็นปลาเล็กครับ ปลาน้อยมาก ปลาเล็กมาก มันไม่ได้ใหญ่ครับ เพราะตาข่ายก็แค่นิ้วเดียวอะครับ ได้เยอะอยู่ครับ ว้าว ว้าว ได้เยอะแต่เป็นปลาเล็กนะครับ เดี๋ยวมาปิ้งกินด้วยกันนะครับทุกคนเนาะ <laughs> ปิ้งกินยังไม่ถึงบ้านเลยอะ
ว้าว บรรยากาศยามเช้าดีมากครับทุกคน เดี๋ยวกูตาข่ายดักปลาก็ใกล้จะหมดแล้วนะครับ แต่ปลาได้ไม่เยอะนะครับ ประมาณ 2 โลเองครับ นู่นบรรยากาศข้าวไร่นะครับ แล้วก็ทะเลหมอกยามเช้าครับ ดีมากๆ ครับ อยากให้ทุกคนได้มาชมได้มาเที่ยวตรงนี้นะครับ ติดต่อบ๊อบได้ครับผม เฟซบ๊อบนะครับ ก็คือบ๊อบ BOB B B ตัวพิมพ์ใหญ่ แล้วก็ O ตัวพิมพ์น้อย แล้วก็ B ตัวพิมพ์น้อยนะครับ แล้วก็หยะวางนิดนึง วันอาโนนะครับ ภาษาอังกฤษนะครับ ลุ้นไปด้วยกันนะครับทุกคน ว่าด่างนี้มันจะถูกหรือเปล่า ดูเขาไว้ ดูเขาไว้ มันจะได้ปลาใหญ่หรือเปล่า ว้าว มันน่าจะเกาะพื้นใช่ปะเนี่ย จะขาดหมดแล้วเนี่ย ปลาใหญ่หรือเปล่า ปลาเล็กอะมั้ง ปลาใหญ่เหรอ ว้าว ว้าว โอ้ ว้าว โอ้ สองตัวเองครับ ปลาตะเพียนครับ นึกว่าจะปลาใหญ่ <laughs> ที่ไหนได้ ปลาเล็ก <laughs> ได้เท่านี้ครับทุกคน อันนี้ปลากดครับ ไม่รู้ภาษาไทยเรียกว่าอะไรครับ เนี่ย เยอะมากครับ ได้ประมาณ 2 โลครับ ไปเก็บใส่ถุงแล้วก็กลับบ้านครับ ตอนนี้ก็คือกลับบ้านครับทุกคน เส้นทางก็ประมาณนี้ครับ ได้หลาย เฮ็ดหยังกินครับทุกคน เมนูนี้ปลากดครับ อันนั้นก็ปลาหยังบ่ฮู้ครับ เดี๋ยวมาเฮ็ดกินนำกันเด้อทุกคนเนาะ ฝากอย่าลืมกดติดตาม กดให้กำลังใจบ๊อบด้วยเด้อ ขอบคุณที่รับชมนะครับ สุดท้ายนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีและสวัสดีครับ